สวัสดีค่ะ สถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดมากๆเลยนะคะ กลายเป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังจับตามองเลย โดยเฉพาะบทบาทของสหรัฐกับประธานาธิบดีทรัมป์ในวาระนี้
ครับผม เป็นประเด็นร้อนจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยค่ะ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์สัมภาษณ์ แล้วก็ความเห็นจากเวทีออนไลน์ต่าง ๆ ด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้น จุดยืนสหรัฐเป็นยังไง แล้วก็มุมมองต่าง ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ๆ ใช่ครับ เป้าหมายเราคืออยากจะกลั่นกรองข้อมูลพวกนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จุดยืนแต่ละฝ่ายเป็นยังไง แล้วก็น่าจะพอเห็นทิศทางข้างหน้าได้บ้างนะครับ ในสถานการณ์ที่มันผันผวนมากๆแบบนี้
มาเริ่มกันที่เรื่องสำคัญเลย การตัดสินใจของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ มีข่าวหลายแหล่งบอกตรงกันเลยว่าทรัมป์มีเวลาแค่ 2 สัปดาห์เอง นับจาก 20 มิถุนายนนี้ ที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะให้สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องทางทหารกับความขัดแย้งนี้ไหม
กรอบเวลานี้สั้นมาก และท่าทีของทรัมป์เองก็ยังดูไม่แน่นอนเลยนะครับ คือมีทั้งส่งสัญญาณว่าจะไปทางทูต แต่ก็มีพูดเป็นนัยๆเหมือนกันว่าจะเข้าร่วมกับอิสราเอล
อืม
สถานการณ์นี้เลยถูกมองเป็นวิกฤตแรกเลยนะ ด้านนโยบายต่างประเทศของที่เขาเรียกกันว่าทรัมป์ 2.0 นะครับ
ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันก็ต้องอิงกับความสัมพันธ์เดิมๆด้วยใช่ไหมคะ คือสหรัฐนี่ก็หนุนอิสราเอลมาตลอด ให้เงินช่วยเหลือทางทหารเยอะสุดเลย แล้วก็ยังมีเรื่องกลุ่มล็อบบี้อิสราเอลในสหรัฐที่แข็งมากๆ อย่างที่ประชาไทเขารายงาน
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นปัจจัยสำคัญเลย แต่ว่านะ อีกด้านหนึ่งมันก็มีสัญญาณที่น่าสนใจเหมือนกัน ว่านโยบายทรัมป์อาจจะกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า ที่ว่าทรัมป์ดูเหมือนจะหันไปทางรัฐอ่าวอาหรับมากขึ้น มีดีลเศรษฐกิจ มีเรื่องอาวุธมูลค่ามหาศาลเลย และก็การเดินทางไปตะวันออกกลางรอบล่าสุดเนี่ย ก็ไม่ได้แวะอิสราเอลด้วยนะ ซึ่งมันต่างจากสมัยแรก
อ๋อ ประเด็นนี้น่าคิดนะคะ เหมือนทรัมป์กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ ระหว่างแรงกดดันเดิมๆ กับผลประโยชน์ใหม่ๆ จากฝั่งอ่าวหรือเปล่า การตัดสินใจของเขาอาจจะบอกได้ว่าเขามองสมดุลอำนาจในตะวันออกกลางเปลี่ยนไปไหม
เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีอีกมุมที่น่ากังวล คือทาง Amnesty International เขาก็ออกมาเตือนเรื่องสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบจากทรัมป์นะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกำลังเร่งให้หลักการสิทธิมนุษยชนกับสถาบันระหว่างประเทศต่างๆ มันถูกทำลายเร็วขึ้น เพราะแนวโน้มการไม่ให้ความสำคัญ หรือก็ท้าทายกลไกพวกนี้มากขึ้น
แล้วถ้ามาดูที่ตัวเหตุการณ์ปะทะกันตรงๆเลยล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ล่าสุดเลยก็คืออิสราเอลโจมตีสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นเป้าหมายนิวเคลียร์ของอิหร่าน ส่วนอิหร่านก็ตอบโต้กลับโจมตีเป้าหมายทางทหาร แล้วก็พวกอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอล แล้วก็มีข่าวว่ากำลังคิดเรื่องปิดช่องแคบฮอร์มุสด้วย
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย
ครับ เส้นทางขนส่งน้ำมันสำคัญของโลกเลย
ทีนี้พอไปฟังมุมมองจากทูตสองประเทศที่เขาให้สัมภาษณ์ไทย PBS นะคะ โอ้โห เหมือนหนังคนละม้วนเลยค่ะ ทูตอิสราเอล คุณออนาซากิฟเนี่ยเขาก็ย้ำเลยว่าที่ทำไปเป็นการป้องกันตัว จากภัยคุกคาม 3 อย่างคือ นิวเคลียร์ ขีปนาวุธ แล้วก็พวกกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุน เขาเชื่อว่าอิหร่านอยากทำลายอิสราเอล แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้โจมตีพลเรือน
ครับผม
ขณะที่ทางทูตอิหร่านคุณนอเซเรตดินไฮเดรีก็บอกว่าอิหร่านต่างหากที่เป็นเหยื่อ เรียกร้องให้ UNSC จัดการ แล้วก็บอกว่าอิหร่านมีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง ชี้ไปว่าอิสราเอลนั่นแหละที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศในกาซาแล้วสหรัฐก็มีส่วนรับผิดชอบทางอ้อมด้วย
อืม
เขาก็ยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อสันตินะ ตามคำสั่งผู้นำสูงสุด แล้วก็เป็นสมาชิก NPT ด้วย แล้วก็ปฏิเสธเรื่องโจมตีพลเรือนเหมือนกัน
โห ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ แบบนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับโอกาสเจรจาบ้างไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ที่ว่าเสริมสมรรถนะยูเรเนียม 60%เนี่ย ดูจะตีความกันไปคนละทางเลย ประเด็นนี้ซับซ้อนมากครับ คืออิหร่านเขาก็อ้างว่า 60%เนี่ยยังไม่ผิดสัญญา NPT นะ เพราะยังไม่ใช่ระดับที่ใช้ทำอาวุธได้
อืม
แต่อิสราเอลก็มองว่า โอ้โห นี่มันภัยคุกคามร้ายแรงแล้ว ส่วนทาง CPRI หรือสถาบันวิจัยสันติภาพ เขาก็ให้ความเห็นว่าจริง ๆ 60%เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์ในทางปฏิบัติเพื่อสร้างอาวุธหรอก แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณทางการเมืองมากกว่า ว่าอิหร่านพร้อมตอบโต้นะ แต่ยังไม่อยากข้ามเส้นไปถึงระดับอาโรยาเกรโตปเนเดจริง ๆ
แล้วผลกระทบในวงกว้างกว่านี้ล่ะคะ มีอะไรน่ากังวลอีกบ้าง
ก็มีการพูดคุยกันเยอะนะครับ อย่างใน Reddit เนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องสถานะของข้อตกลงอาบราฮัม ที่เคยเป็นดีลประวัติศาสตร์ระหว่างอิสราเอลกับรัฐอาหรับบางประเทศ ตอนนี้มันก็ดูไม่แน่นอน
อ๋อค่ะ
มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปของพวกประเทศอ่าว กับทั้งอิสราเอลแล้วก็อิหร่าน ซึ่งอาจจะโยงกับนโยบายทรัมป์ที่ดูเหมือนจะไปเน้นกลุ่มประเทศอ่าวมากขึ้นด้วยก็ได้
ยังมีเรื่องข้อเสนอของทรัมป์เกี่ยวกับกาซาอีกที่ค่อนข้างสุดโต่งเหมือนกัน ที่ว่าให้สหรัฐเข้าไปยึดครอง ย้ายคนปาเลสไตน์ออกไป แล้วสร้างเมืองนานาชาติขึ้นมาแทน อันนี้ก็โดนฮามาสกับทางการปาเลสไตน์ประณามหนักเลย
ครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ การกระทำของอิสราเอลในกาซาเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะมาก มีการเรียกร้องให้ใช้กลไกศาลระหว่างประเทศ ทั้ง ICJ ทั้ง ICC เลยนะ เพื่อตรวจสอบเอาผิด
แต่ก็คงไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ดูเหมือนจะเจอแรงต้านจากมหาอำนาจบางส่วนอยู่ อย่างที่แอมเนสตี้หรือประชาไทเขาก็ให้ข้อมูลไว้
สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงเปราะบางมากๆเลยนะคะ ความขัดแย้งก็ยังดำเนินอยู่ มุมมองของอิสราเอลกับอิหร่านนี่ก็ต่างกันชัดเจนจริง ๆ แล้วการตัดสินใจของสหรัฐในอีกไม่กี่วันเนี้ยก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ครับผมคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือว่า ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจกันขนาดนี้ ข้อมูลก็ขัดแย้งกันอย่างที่เราเห็นจากมุมมองทูตสองฝ่ายเนี่ย บวกกับความซับซ้อนทางภูมิรัฐศาสตร์ การท้าทายกติการะหว่างประเทศต่างๆ โอกาสที่มีทางออกจริง ๆ ในระยะสั้นเนี่ย มันจะมีจริงไหม
อืม นั่นสิคะ
แล้วเส้นทางที่แต่ละฝ่ายกำลังเลือกเดินอยู่ตอนนี้ มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึงในรูปแบบไหนได้บ้าง อันนี้น่าคิดตามครับ